ลูกค้ายังไม่ได้เช็คอินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปที่พักก่อนก็ได้
เดี๋ยวต้องไปเช็คอินเอากุญแจครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวพาไปก่อน
เดี๋ยวผมไปส่ง
อะไรขึ้น
ป๊านั่งข้างหลัง
ครับผมครับผม
เอ้ยป้านั่งหลังไงป้ามานั่งนี่เดี๋ยวมานั่งหน้า
เนี่ย มานั่งเลยนั่ง
เอ อะไรเดี๋ยวไป
เล็บเดี๋ยวมานั่งเล็บเดี๋ยวมานั่งพามานั่งด้วย
เดี๋ยวไปกลาง
ไป
แล้วมันขี่สามคนได้ไงอ่ะ
ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเอารถไปเล่นข้างนอก
ใช่
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก็ขับ ข้างบนเนี้ยพอขับได้ครับแล้วก็ลานข้างหน้าลานข้างหน้าตึกเนี่ยขับ
อ๋อ
นู่นเดี๋ยวหนูจะไปขับริมทะเลกัน
ได้ครับ
นู่นหนูจะไปยันหาดนู้นเลย
ไม่เรายังไม่ขี่
ตรงนั้นจะเป็นโซนล็อบบี้นะคะ อันนี้เป็นโซนแบบว่าบ้านเดี่ยว อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวิลล่าค่ะ ทั้งหมด สวยมากบรรยากาศดี ร่มรื่น นี่เป็นวิลล่านะคะ เราอยู่ B1 ค่ะ ห้องแรกเลย ส่วนตรงนั้นจะเป็น สระว่ายน้ำค่ะ อันนี้แบบครอบครัวเหมา ยกหลังนะคะ โห น่าเหมามาก บรรยากาศดี อันนี้เป็นโซนสระ ข้ามฝั่งไปก็เป็นทะเลนะคะ บ้านเพค่ะ ระยอง อันนี้บ้านเป็นหลัง เดี๋ยวเราไปดูในห้องเราต่อนะคะ บ้านร่มรื่นมากนะคะ ต้นไม้เยอะ บรรยากาศดี ทำไมอ่ะ ประตู นี่นะคะ บรรยากาศในห้องนะคะ เปลี่ยนชุดเล่นน้ำใช่ไหมสระน้ำใหญ่มาก ก็โอเคนะ นี่
คือห้องน้ำสวย
อันนั้นห้องอะไร
ไม่รู้
ห้องออกไปข้างนอก โอ้โห ห้องน้ำโอเค กว้างขวาง ใหญ่อยู่นะคะ แยกโซนเปียก โซนแห้งไว้ อย่างดีเลย โอเค พี่เลสจะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ ส่วนอีเจ๊หลับค่ะ
นี่ จังหวัดระยองนะฮะ ติดกับชายหาดระยองเลย รีสอร์ทดีมาก ฉัตรนิภาบีชรีสอร์ทนะ จังหวัดระยอง ติดชายหาดระยองนะครับ โรงแรมใหญ่มาก ฝั่งนี้ฝั่งที่ผมนอนอยู่นะฮะ ส่วนข้างหน้าตรงนู้นก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับ นี่โรงแรมของห้องของผม ส่วนนู้นก็เดินไปเป็นสระว่ายน้ำเลยครับ คุณนาย รอปลาด้วยลูก เลส เลยครับ ขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนนะ ไป ไป เล่นได้สิ นี่มีสระเด็กอยู่นี้ลูกถอดรองเท้าก่อน โอ้โห ไหนไหนถอดเท้าไว้ถอดเท้าไว้นี้ ไป ลงเลย
อย่าพึ่ง
ตอนเช้าพาน้องอึบมาเล่นน้ำด้วยดีกว่า
ใช่ มันจะอะไร
ไหนลองว่าไปดิ นู่นเดฟมีเบาะมีน้ำผุดด้วย ไปเร็วลงว่าไปดูดิ
ลงไปเล่น
ว้ายเป็นไงบ้าง
เดินได้เลย
โอ้โหเป็นสระเด็กไงลูก
ใช่ได้เลยเดินได้ โอ้ย
ไปเร็วเล่นน้ำผุดดิ ติดทะเลเลยนะบรรยากาศกำลังสวย ไปลูกเล่นเลย เป็นไงครับเป็นไงครับ น้ำผุดออกมาจากข้างล่างไงลูก
ลูกหลุดเอ้ยรู้ได้ไงว่าสระไปทางนั้น ฮะ <laughs> อันนี้วิลล่าของเรานะคะ
ระวังด้วยลูกระวังด้วยลูก ไปพี่เลสรอน้องก่อน พี่เลสครับ
เธอเอาลูกล้างเท้าด้วย
พี่เลสไม่รอน้องเลยนะ
รออะไรล่ะนาทีนี้ใจป้าอุ้มสักทีดิ
เขาเดินเล่นเขาเถอะเขาอยากเดินเล่นเขาดิ
<laughs> เดินชิวอยู่นั่นแหละ
เห็นไหมรถไปรถ ตามพี่เลสไป
อือหือ ตัวจี๊ด เจตัวจี๊ด นู่นมีแต่คนไปเล่นตรงน้ำเดือด ไม่รอละไม่รอเจ๊ละ
ใกล้ถึงแล้วครับถึงแล้วนะครับ
<laughs> อะไรอ่ะ นี่เอาจุ่มเบาๆก่อน
น้ำเดือดก่อนเลย
ก็เอาจุ่มเบาๆก่อนปรับสภาพก่อน ไหนท่าปลาดาว เอาดิ โอเคโอเค โอ้โหใช่เลยเลสใช่เลย เลสก็ไปดิลูก
เออ no เอ้ยเอ้ยไปเร็ว
นั่งเล่นล่มๆอ่ะป๊า
ใช่รู้ตรงนู้นบ่อน้ำผุด บุยบุยบุย หันหน้าหามาม่าก่อน หามาไปบ่อน้ำผุดกัน
ไปเลย
มาดิมาดิ